สำหรับทรอปิคาน่านี่คอนเซปต์ของเขาคือชื่อ Tropical ที่เกาะช้างนี่มันเป็นอุทยานแห่งชาติ และก็เป็นธรรมชาติ เขาก็เลยใช้คอนเซปต์ของ Tropical นะธรรมชาติ แล้วก็ เน้นในเรื่องความสีเขียว โรงแรมที่อยู่ติดหาดนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่หน้าหาดเนี่ยจะเป็นหน้าหาดที่สะอาดและกว้างเราดูแลทั้งความสะอาดของหาด สิ่งแวดล้อมด้านข้างรอบๆและภายในนะฮะ ว่าต้องแก้ขับภาพพจน์ที่ว่าเราต้องรับลูกค้าฝรั่งอย่างเดียวไม่เราไม่ ไม่ต้องรับลูกค้าคนไทยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะครับตลาดคนไทยเป็นตลาดหลัก